สวัสดีสวีดัดค่ะคุณผู้ชมขา คิดถึงกันบ้างไหมคะ กับโครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ในพื้นที่ตำบลชุมตาบง อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เดียนจะพาคุณผู้ชมขาของเดียนไปดูในหมู่บ้านกันนะจ๊ะ ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนากันมากน้อยแค่ไหน หลังจากที่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงได้พาพ่อแม่พี่น้องของเขามาใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกิน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายหนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางอาหาร และในวันนี้เราจะได้เห็นกันค่ะ ไปกันเลยจ้า Let's go
ทางนั้น หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง ร่วมสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเราร่วมแรงร่วมมือสร้างสรรค์ จัดการทรัพยากรช่วยกัน ด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพ
คุณผู้ชมค่ะ เห็นเหมือนที่เดียนเห็นไหมคะพ่อแม่พี่น้องในตำบลชุมตาบง ดูมีความสุขกายสบายใจ หลังจากที่พวกเขาได้ใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกิน ปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเพื่อเป็นอาหารของคนในครัวเรือน มีเหลือก็แจกจ่ายแบ่งปันกันไป เรียกได้ว่าทุกครัวเรือนพร้อมใจที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อนำไปสู่หนึ่งหมู่บ้าน สามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้จริง ๆ จ้า
ชุมชนท้องถิ่นบ้านเราเรียนรู้ร่วมกันช่วยกันพัฒนา อยู่ตามเมืองใหญ่เมืองหลวง